ไตรรงค์สุวรรณคีรี หรือบางคนเรียกว่านายตายลง <laughs> ตายเขาจริงๆที่โคราชนะครับ ไตรรงค์สุวรรณคีรี ตั้งใจจะใส่ร้ายพรรคไทยรักไทย พูดง่ายๆก็คือจะใส่ร้ายในกลุ่มประชาธิปไตยนี่แหละครับ ก็เลยไปปราศัยที่โคราช บอกว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ยครับทรงตรัสว่าให้เลือกคนดีแล้วก็ไปยกก้นประยุทธ์ นะเสร็จแล้วถึงตอนตอนหนึ่ง บอกว่าถ้าเราจะเลือกพรรคการเมืองที่ดี นะต้องเลือกพรรคไทยรักไทยโอ้โหนะครับงานนี้เนี่ยครับถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียกว่าผีเจาะปากมาอู้ หรือผีเจาะปากให้มาพูดนะครับ คือตั้งใจจะใส่ร้ายเขาแต่ความจริงมันไม่ใช่ พอความจริงมันไม่ใช่เขาเรียกว่าจิตภายใต้สำนึกมันก็แสดงหรือสำแดงออกมา จิตภายใต้สำนึกที่แท้จริงก็คือนายตายลงเนี่ยนะ รู้ดีว่าพรรคไทยรักไทยนั้นเป็นพรรคที่ มีศักยภาพพรรคไทยรักไทยนั้นคือพรรคที่แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนจนประสบผลสำเร็จและยากแก่การที่จะลืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคโอท็อปกองทุนหมู่บ้านหรือปฏิรูประบบราชการ หลายๆเรื่องมันอยู่จิตภายใต้สำนึกกับคือความดี แต่ว่าพอจะใส่ร้าย พรรคเพื่อไทยเอาง่ายๆดีกว่าและจะยกหางประยุทธ์จันทร์โอชาทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชามันไม่มีอะไรให้ยกนี่ ใช่ไหมไม่มีอะไรยกจิตภายใต้สำนึกก็เลยสำแดงออกมาบอกว่าถ้าจะเลือกพรรคที่ดีต้องเลือกพรรคไทยรักไทยโอ้โห นะครับเขาเรียกว่าผีเจาะปากให้พูดเลยนะครับคือไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองจะพูด แล้วบอกว่าชิบหายแล้วกูโอ้ก็ชิบหายจริงๆไงนะนายไตรรงค์ชิบหายจริงๆคราวนี้กูชิบหายจริงๆ <laughs> ชิบหายชิบหายจริงๆเหมือนกับปากนายตายลงพูดนะครับ คือจะพูดอะไรเนี่ยมันต้องมีหลักความเป็นจริง นะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราพูดไปจริงต้องการใส่ร้ายป้ายสีต้องการยกตนขบท่านเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นก็สุดท้ายผีก็เจาะปากมาพูดครับผีเจาะปากมาอู้นะครับตายจริงๆนะนายไตรรงค์คราวนี้ตายตายสนิทครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ